โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาหา flag ของสีแดงกันนะครับผม นี่ วาเลนนะครับผม ไป เรามาดูกัน ปกตินี่ flag ของวาเลนก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกโจมตีนะ อืม แต่ในเมื่อมันมีอันนี้อยู่ ผมขอใช้อันนี้หน่อยแล้วกัน ไป อย่างน้อยมันก็ช่วยสักนิดก็ยังดี โอเค ปึ๊บ เอาออกนะ ดูดเลือดได้ อันนี้ได้ อ่า โจมตี นี้ได้ โอเค จัดไป สาม skill ไป ลุยกัน ไว้ใช้เท่าไหร่ มีอยู่ สามพันห้าร้อย นะ คิดตัน ไป ไม่มีเลยเว้ย ไป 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 อ้าว เก็บไว้ก่อน ไม่เอา ขอเป็นพวกโจมตี damage damage skill นะ ได้หมดนะ อันแรกเป็น damage skill ก็ดีนะ อันแรก หา หาง่ายๆ เอ้ย เดี๋ยว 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 ผมรู้สึกว่าผมลืม ลืมกดบัตร นั่นไง กูว่าแล้ว ไป ไป อ่า โจมตีมาหนึ่ง เอาเลย ช่างมัน เน้นประหยัด โอ้โห damage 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 เชี่ย โจมตีกรุ๊ปเหรอ เชี่ยจะเอาดีไหมเนี่ย ไม่เอาแล้วกัน ผมไม่เอานะ ยอมทิ้ง normal attack ไม่เอา คะแนนมันขึ้นไปเท่าไหร่วะ อยาก อยากเห็นคะแนนวะ หกสิบกว่าเองเหรอ อ่า นี่ damage skill มาแล้วหนึ่ง นี่พอ lucky ทำไม lucky มันเต็มง่ายจังวะ โอเค จัดไป ถือว่าได้นะเนี่ย โอ้โห มึงมาสองอันอะไรขนาดนี้เนี่ย เมื่อกี้ลัก ลัก ติด lucky นะ damage skill เลยมา ถือว่าโชคดีเลยนะเนี่ย ไม่เอา เอ้ย เอ้ย คิดนั่นจะหมดแล้วเว้ย โอ้ย ติด ติดลักมานี่ เอ้ย นี่ไง ได้อีกแล้ว เยี่ยม โอเค อ่ะ คราวนี้หาแฟกละ ดูดเลือดตีก่อน แล้วก็อันนี้นะ ไป ลุย ฟูวองโก้ไม่เท่าไหร่ อ่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อน โอ้ย auto strike เหรอวะ จริงๆมันก็พอได้นะ auto strike อ่ะ อืม เอาดีไหมวะ เหลือพันหก อันนี้เหลือสามพัน อ่ะ เอาก่อนแล้วกัน ช่างมัน โอเค เรียบร้อย วาเลนเรียบร้อยละ ต่อไปเป็น ไอ้นี่ แต่มันยังไม่ได้เปิดเลยว่ะ โอเค ต้องอัพ skill อีกอะ บ้าบอจริง เดี๋ยวผมตัดมาลงซ้อนกันอีกทีหนึ่งนะ สำหรับไอ้ตัวรอมนะ โอเคนะครับผม ยังไงก็ฝากกด Like กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาอีกทีหนึ่ง โอเคครับ สวัสดีครับ โอเค มาทุกคน มาอีกตัวหนึ่ง นี่ Lone Roamer นะ โอเค ไอตัวนี้จะต้องเป็น ตีก่อนก็ดี จริงๆ ดูดเลือดก็พอได้ แต่ผมเอาเอ็นเลดละกัน เอ็นเลดเทียกับจริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยวะ กรีดแหละ ไป ลุย ไอตัวนี้จะเน้นเป็น ตีกลุ่มนะ โอเค ไป จะได้ปะเหอะ มีคิดตันแค่พันกว่าเนี่ย ถ้าไม่ได้ก็หยุดนะครับผม ขึ้นมาแต่ละอัน น่าเศร้าชิบเอ้ย เทคนิคอลกลุ่ม โอเค เอา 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 เอาหมด เอ้ย แต่ตัวนี้มันเป็นในนั้นนี่หว่า ได้แหละ ได้แหละ ป้องกันไม่เอา ป้องกันเทคไม่เอา skill ไม่เอา ขึ้นมาจังเลยเว้ย damage skill เนี่ย ผมว่าน่าจะคิดตันหมดว่ะ ไม่น่าจะได้ครบว่ะ ใช้ไปเยอะมากเลย โอ้ เทคกลุ่มมาอีกหนึ่ง อีกอันวะ จะได้ไหมวะ ใช้เยอะแล้วด้วย ใช้ทีละสี่ เอ้ย อีกนิดเดียว เหลือห้าร้อย เหลือห้าร้อย โอ้โห เทคกลุ่มมาคนเดียวเลยเว้ย เอ้ย อื้อหือ damage skill ทำไม damage skill มันออกมาเยอะจังวะ อ่ะ หาอันนี้มั้ง Insane Insane ไม่ดี เอ้า มาเฉย เยี่ยม โอ้โห สุดท้าย ท้ายสุดสุดๆ โคตรสุดของสุดท้าย แล้วเอสเลดมาด้วยนะ แต่เป็นเอสเลดแบบกาก อ่ะ ลองดูดิ เออ กรีด อ่ะ หมดละทุกคน ได้สีม่วงกรีดก็ยังดีวะ พอได้อยู่ โอเคนะครับผม จบไปแล้วอีกตัวหนึ่ง ทำแฟกไว้ให้ดูเล่นเท่านั้นแหละ ไม่ได้ใช้หรอกดูท่าแล้ว เพราะจูเนอร์ผมดีกว่าเยอะ ไหนวะ เนี่ย จูเนอร์แฟกดีกว่าเยอะ ไม่ได้ใช้หรอก โอเคนะครับ ยังไงก็จบละ วันนี้แลบด้วย ยังไงก็ฝากกด Like กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม